ครับ สวัสดีครับ นานาที่ชอบการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับ GT Fishing Thailand อีกแล้ว วันนี้แอบหนีนักเกมมา พอดีมีนัดกับพี่ชายนะครับ ได้เหมา ไม่ได้เหมาดิเขาเรียกว่าจองบ่อกุ้งไว้เนาะ จองบ่อกุ้งแล้วเป็นบ่อดินด้วย ซึ่งผมก็ไม่เคยตกเลยที่ไหนมาก่อน มีแต่ตกบ่อปูน วันนี้ก็เลยมาแอบหนีนักเกมมาก่อน แจ้งแกไว้แล้วล่ะหนีแกมา วันนี้มากับพี่ชายครับป่าตุ๊กครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ป่าตุ๊กจะพาไปที่
เอ่อสมุทรปราการ
สมุทรปราการ
แถวอบตปากเพรียง
อบต ปากเพียงนะครับ เป็น
เป็นบ่อดินครับ
บ่อดินประมาณกี่ไร่ครับป่า
สิบสองไร่ฮะ
สิบสองไร่เป็นบ่อดินสิบสองไร่
กุ้งเขาบอกว่าปล่อยไว้ ตันสอง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้ ก็เยอะนะ
มันยอดมาก
ไซส์ก็ ที่ดูจาก ตามคลิปก็ประมาณสี่สิบห้าสิบกรัม
อ๋อ
ก็กำลังสวย
กำลังสวยกำลังสวย วันนี้เราเตรียมอะไรมาเหยื่อน่าจะเป็น
มีแต่หัวใจไก่
หัวใจไก่ แต่ผมผมผมแอบพกหัวเชื้อมาหน่อยหนึ่งที่จะลองดู
เอ่อ
เห็นว่าเขาบอกว่า ถ้าเป็นเป็นดินเนี่ยข้างล่างเนี่ยเป็นดินกลิ่นมันจะแรง
อืม
อืมกลิ่นจะแรงก็เลยเดี๋ยวลองเอาหัวเชื้อลองมาปรับดูอันนี้อันนี้ผมผมก็อ่านมาอีกทีหนึ่งนะผิดถูกยังไงก็คอมเมนต์มาอีกทีหนึ่งใต้ใต้คลิป นะครับ ครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าเราจะได้ ตัวกันไหมแล้วได้เยอะขนาดไหนครับผมไปเจอกันครับ
ครับ เดี๋ยวรอชมกัน
ครับ ครับตอนนี้เข้ามาแล้วกำลังหาหมายเป็นบ่อกุ้ง โอ้ทางก็สุดยอดเหมือนกัน ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วครับผม ใกล้ถึงแล้วจะถ่ายให้ดูอีกที ครับตอนนี้ <laughs> หลงทางเจอสมาชิกที่ที่ที่มาร่วมทริปด้วยครับ ที่ที่มาเหมาตก ตกบ่อกันด้วยครับ ตอนนี้หาทางเข้าไม่เจอ อยู่อบตบางเปรียงเนาะเห็นเขาบอกมา ตอนนี้หากันอยู่ หากันอยู่ยังไม่เจอเลย วุ่นวายนิดหน่อยครับตอนนี้ โอ้ มาแล้วครับป่าตุ๊กได้ตัวแรกแล้วครับผม ย้อนแสงหน่อยสีดำ กำลังสวยไซส์กำลังสวยเลย โอเคครับผม
สวย
มาแล้วครับผมได้แล้วครับผม ไซส์ผมมาแล้ว หนึ่งแต้ม มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับผม ได้แล้ว มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับผม จัดไปครับผมวันนี้ ครับตอนนี้ก็ เก้าโมงครึ่งแล้ว ผมกับป๋าตุ๊กมาถึงตอน เจ็ดโมงครึ่งแล้วก็เตรียมของเตรียมอะไรแปดโมงพอดีเขาลงคันกันหมดแล้วมาถึงก็ ตัวก็มารับแขกเลยครับก็พอได้อยู่กุ้งขาวกุ้งก้ามกรามมา ตอนนี้ก็ นะนะ ที่มาก็ได้พอประมาณครับก็ไซส์ก็พอพอได้เนาะป๋า
สามสิบสี่สิบกรัม
สามสิบสี่สิบกรัมไซส์ก็พอได้ครับวันนี้มีเวลากันทั้งวันถึงสี่โมงเย็น ไปครับไปชมกันต่อ ข้าวเช้าครับผมยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลย
ยุ่งจัด
ยุงจัดมาถึงก็วิทย์เลย ไป ปลาตุ๊กได้อีกแล้วครับ
สวยเลย
ไซส์สวยเลยอันนี้สวยงามสวยงาม ตัวใหญ่มาก มาอีกแล้วครับไซส์สวยๆครับผม คิดถึงนักเกมเลยเนี่ยนักเกมไม่มาเนี่ย ตอนตอนตอนเช้าครับ ตอนเช้าเนี่ยผมลอง ลองไม่ได้ใช้หัวเชื้อดูก็ก็กิน พอสายๆ ลองใช้หัวเชื้อดูก็กินตอนนี้ก็คือ ไม่รู้ อันไหนใช้ดีหรือใช้ไม่ดี <laughs> เดี๋ยวมารอ จบสกอร์ตอนเย็นครับผมเดี๋ยวมาดูกัน ไซส์สวยๆมาอีกแล้วครับผม นี่ครับ เป็นไงครับนักเกมทริปหน้าสนใจมาตกกุ้งด้วยกันไหมครับนักเกมครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับนะนะครับเห็นไหมครับ
ไหนวะกล้อง
ปลาสวยครับไม่ใช่ปลาสวย กุ้งสวยๆครับผม
นี่ตัวใหญ่อยู่นี่
ไหนครับ
นี่
โอ้ย ของปลาตุ๊กก็ได้ครับผมสุดยอด ครับอีกหนึ่งแต้มของป่าตุ๊กครับผมใสใสกำลังสวยป่ะใสนี่ได้อยู่พอย่างอยู่
ย่างนานมันได้จะหด
<laughs> ใช่ครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบ ยังกินอยู่เรื่อยๆครับยังกินอยู่เรื่อยๆ ก็ นาทั่วบ่อนี้ก็คือเป็นโลแล้วเนาะบางบางเจ้าเป็นโลนะป๋า
หลายโล
หลายโลอยู่หลายโลอยู่
สามสี่โลก็มี
ใช่ครับ ครับ อยู่กันยาว ไปไปต่อ ไปแล้วครับไปแล้วครับป๋าต้องยกคันแล้วล่ะครับ
เจอแล้ว เฮ้ย
โอ้ยหลุด หลุดครับ
มันเดินทางนู้นไง
โอ้โห
ดึงไว้ใช่ไหมเลย
ผม พลาด หลุดครับผมเอาใหม่ครับไปต่อครับผม
ขอให้เกิด
อือหือของป๋าตุ๊กครับผม เป็นไงครับป๋า
นี่
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับได้ไซส์ครับผม
ได้
ยอด
เต็มปากเต็มปาก
เต็มปากเต็มคำครับผม
ไข่กุ้งไข่
กุ้งไข่อีกแล้วครับป่าตุ๊กได้อีกแล้วครับผม
ต้มยำ
<laughs> กำลังสวย กำลังสวยงามครับผม ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ที่น้านาเข้ามาตกกุ้งกันนะครับอันนี้คือบ่อ สิบสองไร่ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวครับผม ไซส์ใหญ่ๆครับผม รอให้จุ่มมัน ทุ่นมันจมครับผมแล้วผม ครับตอนนี้ก็กลับมาสู่ภาวะปกติแล้วกุ้งเริ่มกินแล้ว ก็พอได้ได้วัดได้อะไรอยู่นะครับ กำลัง กินเลยทั่วบ่อเลยตอนนี้ อากาศกำลังดีครับไม่มีฝน ยัง สว่างอยู่ แต่รอดูชมบ่ายๆอีกทีหนึ่งว่าจะมีฝนไหม ครับผมชมกันอีกทีครับผม ป๋าเป็นไง ตอนนี้
ยังเงียบอยู่
ยังเงียบอยู่นะของป๋าเล่นเยอะเหมือนกันแต่วัดไม่ติดเลย
เป็นกุ้งขาวกุ้งเล็ก
เออน่าจะเป็นกุ้งขาวกุ้งขาวเยอะ
ขาวเยอะ
กุ้งขาวเยอะมาก ตัวป่วนเลยครับกุ้งขาวตอนนี้
กุ้งไซส์นี้ปกติกินไม่ไม่น่า
อ่า
ไม่พลาด
ครับ
เข้าปากมัน
กุ้งขาวป่วนซะเยอะตอนนี้ มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับผมไซส์สวยๆครับผมวันนี้ ได้อีกแล้ว แล้วครับ มาอีกหนึ่งครับผมไซส์สวยๆครับผม มาอีกแล้วครับ หนึ่งตัว ไซส์สวยๆใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก
ปาก
เออหนีบ <laughs> เอาแล้วครับของป่าตุ๊กก็มาครับผมเนี่ยสวยงามสวยงาม สวยงาม
อยู่แน่นอน ลักษณะของ
พอได้ครับผมพอได้ อีกหนึ่งครับผม
ไอ้ที่สั่งไว้บอกคำไหนเอาคำนั้นก่อนนะอย่าเพิ่งเพิ่มตอนเห็นกุ้งนะ ผมเอามาสามสิบโลนะแต่ผมนับมาได้ยี่สิบสองนี่แหละ
มาสิมาสิ ไม่มา มาอีกแล้วครับผม อีกหนึ่งตัว
อยู่แล้ว
มาอีกแล้วครับผม อีกหนึ่งแต้มสำหรับวันนี้ สวยงามสวยงามไซส์สวยตัวนี้ยังไงครับป๋า โชว์หน่อยครับ อีกหนึ่งตัวไซส์สวยครับผม
เราจะกลับบ้านแล้ว
พอจะกลับด้านนะกินใหญ่เลย มาอีกหนึ่งครับตอนนี้อยู่ในช่วง โกยครับผมเหลือประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆครับผมต้องรีบเก็บ ไม่ติดครับช่างไม่ติดครับช่างไม่ติด ไซส์สวยครับ
แรกนึกว่า
ของป่าตุ๊กไซส์สวยมากครับผม สวยงามสวยงาม ก็เริ่ม ตุ๊กได้อีกแล้วอีกหนึ่งตัว ตัวปิดท้ายครับผม <laughs> ของวันนี้ เวลา สิบห้าจุดห้าศูนย์ ก็จะสามโมงแล้วล่ะ ก็ถึงเวลาที่เขาจะยกเลิกการตกแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าหลังจากคลิปนี้ จะได้กี่ตัว ผลงานวันนี้นะครับผม พอ พอได้พอได้ผลงานวันนี้ โอเค อ่าครับนี่คือผลงานของเราของผมกับป๋าตุ๊กนะครับ ที่ไปตกกุ้งมาวันนี้ประมาณกิโลป๋า สองโล สองโล สองโลก็คือตั้งแต่แปดโมงถึงสี่โมงเย็นเนาะเป็นบ่อบ่อบ่อดินบ่อดินนะครับบ่อดิน ก็นี่คือผลงานของเราก็ ฝาก ติดตามพวกเราด้วยนะครับ กด subscribe กดติดตามพวกเราด้วย เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วก็จะทำคลิปต่อไป อี พี หน้าหมายหน้าจะไปที่ไหนครับ เดี๋ยวติดตามกัน ฝากด้วยครับ ครับ วันนี้นะวัตถุดิบเป็นกุ้ง กุ้งบ่อ กุ้งบ่อ บ่อดิน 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 วันนี้มีเชฟ มีเชฟมาทำให้ทานด้วยครับ ปาวุฒิปาวุฒิ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
เอ่อปาวุฒิวันนี้จะทำอะไรให้ทาน
วันนี้เราวัตถุดิบเราเป็นกุ้งนะครับกุ้ง
อ่า
สดๆเป็นๆงี้
ครับ
คิดว่ากุ้งผัดพริกเกลือครับ
ผัดพริกเกลือกี่อย่างกี่อย่างวันนี้จะได้กี่อย่าง
ผัดพริกเกลือนี่ วันนี้จริงๆอ่ะมันได้หลายอย่างครับ แต่ ด้วยปริมาณของครอบครัวเราเนี่ยมันเยอะ เดี๋ยวผมทำอย่างเดียวเลย
อ่า
เอาแบบจัดจ้านกันไปเลยครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวคอยดู ว่า อร่อยแซ่บแค่ไหนครับ
ครับผม ไป
ไป วัตถุดิบนะครับ เพิ่มเติมที่จะต้องมาผัดนะครับ รากผักชีครับ
ร้ายมาก
ต้นหอม พริกแดงนะครับ น้ำตาลทรายครับ เกลือครับ โอเค
<laughs>
แล้วแล้วนะครับ กุ้งผัดพริกเกลือที่เราลงมือทำกันเมื่อกี้นะครับ ร้อนๆใช้เวลาไม่นานครับ เสร็จแล้วครับ รสชาติ จัดจ้านแน่นอนครับ แค่กินกิตติมศักดิ์นะครับ
บอกได้หอม
น้องเบียร์ครับ
หอมครับ
ชิมเลยครับ
หอมครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
แดก
เป็นไงครับเป็นไงครับ เยี่ยม